และวัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ วัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ รวงผึ้งในโจทย์ Fine Dining ในเทศกาลแห่งความรัก โดยพวกคุณจะต้องทำเสิร์ฟเป็นเมนูของคาวและเมนูของหวาน เล่คุซิน
อ่าเริ่มต้น
เริ่มต้นแล้วครับตัวต่อตัว one on one battle ครับ
ห่วงเวลาของเทศกาลแห่งความรักนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
สำหรับวัตถุดิบหลักในการแข่งขันรอบ one on one battle ภายในเวลา สามสิบ นาทีในโจทย์ Fine Dining ในเทศกาลแห่งความรักก็คือรวงผึ้งสดสดแท้ๆจากธรรมชาติทุกรวงที่เอามาให้ในวันนี้นะครับมีน้ำผึ้งหมดเลยซึ่งเชฟจะต้องทำทั้งเมนูของคาวและของหวาน
อืม น้อยมาก
น้อยจริงๆมีครีมที่เห็นแล้ว
มีน้ำมันทอดฮะ
แล้วอันนี้น้ำมันงาลึกตัวงาคั่วครับ
คุณตาครับและวัตถุดิบที่เชฟผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมาก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
นมสดวิปปิ้งครีมเกลือ น้ำมันน้ำตาลข้าวพองและพริกไทยละครับ
อ๋อ
อ๋อข้าวพอง
ข้าวพองนะครับ
ข้าวพองที่เป็นเล็กๆ
ไข่นะฮะมีแค่นี้เลย
ครับ
เอ๊ะแล้วของคาวก็ต้องทำนะ
ทำไม savory อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ไม่ได้ savory ก็ไม่ได้เพราะโจทย์ของเราคือแยก
อ่าโอเค ถ้าเขาทำรวมไม่ได้นะครับเอาละครับเชฟกระทะเหล็กได้อะไรมาบ้างโอ้โห
ครับ โอ้
มีตัวอ่อนอยู่ด้วยนะครับ
มีตัวอ่อนด้วย
มะนาว
เลมอน
มีน้ำตาลทรายอ่ามีอกไก่แน่นๆเลยนะฮะ
คุณตั๊กครับและวัตถุดิบที่เชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งออกมามีดังต่อไปนี้นะครับวิปปิ้งครีมน้ำตาลไอซิ่งเลมอนน้ำยูสุเจลาตินน้ำตาลมะนาวขนมปังเนยจืดแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดไข่ไก่นมเกลือผงฟูน้ำมันพริกไทยโคชูจังและมายองเนสละครับ
ครับ ครับ อ๋อเขามีโคชูจังมาด้วยนะ
อ๋อมายองเนสอ่า
โคชูจังเพื่อความเผ็ดก็แปลว่าของคาว
เออจะทำอะไร
ไก่ทอดแน่นอนค่ะ
น่าจะเป็นไก่ทอด
ไก่ทอดโคชูจังแน่นอน
ขณะที่เชฟผู้ท้าชิงเริ่มเอารวงผึ้งมาคั้นน้ำเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นการบีบน้ำ
เขามาคั้นแปลว่าเขาจะไม่ใช้ตัวรังล่ะ
อาจจะใช้ก็ได้ถ้าเกิดจะใช้น้ำผึ้งคุณก็ต้องคั้นก่อนแล้ว
ค่ะ
อ่า
รังก็จะใช้ไม่ได้แต่
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าชิ้นไหนหรือส่วนไหนที่จะใช้รังก็ต้องใช้รังเลย
ค่ะ
เนี่ยตัว
ตัวอ่อน
อ๋อ
ผมว่าหลายๆคนชอบนะครับสำหรับตัวอ่อน่ถ้าเอาไปย่างก็จะอร่อยมากนะครับ
ใช ใช่
มาที่เชฟกระทะเหล็กของเราบ้างเจลาตินน้ำผึ้ง
เป็นแผ่นเจลาตินฮะ
อ๋อก็แปลว่าแช่น้ำก่อน
คือเขาเอาไปบลูมฮะให้มันก่อนใช้ให้มันละลาย
ก็คือให้โดนน้ำซะก่อนอย่างนั้นนะฮะ
เร่งมันนิดนึง
ค่ะไปบลูม
นี่
อ้าวมีวิปครีมมีตัวแป้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าค่ะ
อืม
น่าจะไอซิ่งนะไม่น่าจะเป็นแป้งนะ
อ๋อ
คุณตาครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้ตีวิปปิ้งครีมผสมกับน้ำตาลไอซิ่งให้ขึ้นฟูนะครับผมไปสอบถามครับเดี๋ยวจะนำมาผสมกับฮันนี่เลมอนที่มีส่วนผสมของเลมอนน้ำยูสุแล้วก็เจลาตินใส่น้ำผึ้งลงไปตีเข้ากันเพื่อจะเป็นมูสรังผึ้งในเมนูรักหวานปานน้ำผึ้งละครับ
ครับ เอาละแต่เขามีขนมปังด้วยนะ
มีอกไก่
เชฟผู้ท้าชิงตัวอ่อนมาทอดแล้วครับ
เอาไว้โรยหน้าหรือเปล่า
อ๋อแล้วเหลือนี้เดียวนะ
ให้มันกรอบไง
แต่มีความกังวลว่ามันได้สองเมนูจริงๆเหรอ
มันน้อยมากนะครับ
ใช่อะ
ประเด็นคือไฟไดนิ่ง
ใช่บางทีก็อาจจะเสิร์ฟแค่คำเดียวก็ได้คำเล็ก
คุณตั๊กครับมินิมอลแน่นอนนะครับสำหรับเมนูของเชฟผู้ท้าชิงที่เราเห็นนะครับนั่นคือรวงผึ้งที่ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็นำตัวอ่อนผึ้งเนี่ยออกจากรวงนะครับหลังจากนั้นนำไปทอดน้ำมันให้สุกกรอบสีเหลืองทองนะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟตัวอ่อนผึ้งทอดกรอบกับไอศครีมน้ำผึ้งในเมนูฮันนี่มูนละครับ
ฮันนี่มูนโอเคซอสของเชฟผู้ท้าชิงครีมใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็น่าจะเป็นรังผึ้งนะ
อันนี้เราเพิ่งกินได้นะฮะต้องบอกก่อน
ได้ฮะได้ฮะ
คุณตักครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงกำลังทำมูสน้ำผึ้งเขาใช้วิปปิ้งครีมตีผสมกับน้ำตาลปี๊บแล้วก็นำน้ำผึ้งนะฮะที่เขาได้มานะครับมาเคี่ยวผสมหลังจากนั้นจะตีให้ฟูนะครับจะเสิร์ฟพร้อมกับตัวอ่อนผึ้งทอดไอศครีมเกสรน้ำผึ้งในเมนูฮันนี่มูนละครับ
ฮันนี่มูนก็เป็นครีมหวาน
จะมีรสตัวอ่อนด้วย
ตอนนี้ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กดูเหมือนจะเอาไก่นะแต่ไปชุบกับอะไรเนี่ยเกล็ดเกล็ดอะไรอะคุณบี
เกล็ดขนมปังไหมฮะ
ใช่นี่ไง
คุณตั๊กครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้ใช้อกไก่มาหมักกับน้ำมันเกลือพริกไทยขาวน้ำผึ้งแล้วก็นำไปชุบเกล็ดขนมปังหลังจากนั้นชุบแป้งทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบเพื่อจะเป็นไก่หมักน้ำผึ้งชุบแป้งทอดเสิร์ฟกับวัฟเฟิลน้ำผึ้งในเมนูรักหวานปานน้ำผึ้งละครับ
อันนี้ดูน่าจะกรอบและน่าจะอร่อยด้วยนะครับในสามนาทีสุดท้ายนี้ครับใช้ให้คุ้มนะ
อ้าวแล้วใส่จานแล้ว
คือองค์ประกอบเขาน่าสนใจมากนะคะแต่เวลาเนี่ยสิคะจะทันหรือเปล่า
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กกำลังลงจาน
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบเหมือนเจลาตินใช่ไหมฮะ
มูสเขาเอาไปอัดแข็งฮะ
อ่ามูสอัดแข็งแล้วเขาหยอดอะไรลงพิมพ์ฮะ
อันนี้น่าจะเป็น
เจลฮะเจลมะนาวไหม
เจลมันอ๋อ
คุณเอสครับถูกต้องแล้วครับและนี่ก็คือ honey lemon gel ของเชฟกระทะเหล็กนะครับเขาใช้น้ำมะนาวน้ำผึ้งแล้วก็แป้งกวนไส้นะครับเคี่ยวให้หนืดหลังจากนั้นนะครับบีบลงบนมูสรังผึ้งนะครับในเมนูรักหวานปาน้ำผึ้งละครับ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok ไลน์ แอด
Heliconia H Group.